ช้อปปิ้ง IKEA วันอาทิตย์กันค่ะ
ดูนี่สิคะ
ไหนล่ะคะ ไหนอะ
โอ้ yes yes
ตะกร้าใส่ของอันนี้เก๋มากเลยอะเห็น 29 บาทเหรอ อันนี้ 29 บาทนะคะ ถังขยะอันจิ๋วมีสีใหม่เป็นสีชมพูด้วยอะน่ารัก ชอบคอลเลกชันนี้มากเลยอะแต่ถ้าซื้อต้องซื้ออันนี้เพิ่มด้วย
ว้าว
แล้วก็ต้องซื้ออันนี้เพิ่มด้วย
I come in.
สามหมื่นกว่าบาท
Wow, mommy. I want.
อ๋อนี่
ห้องน้ำสีใหม่ อันนี้เป็นสีเทาเข้มต้นไฟยังคงเหมือนเดิม แต่อันนี้เหมือนจะเป็นอันใหม่ อันนี้เหมือนกับอันที่บ้านเลยค่ะ ใช้ดีมาก
You see.
สีน่ารักมาก กรอบรูปเรามันแตกไปแล้วก็เลยต้องหาอันใหม่นะคะ จบแบบเต็มตัว
Elevator is going down
ใช่ไหมฉุกเฉินใช่ไหม
ที่แบบนี้
ฉุกเฉิน
ช่วยป๊าป๊าเข็นนะคะเจอแล้วแถวหก
แถวหกช่องหนึ่ง ที่นอนอันใหญ่อ่ะเอ
อะไรที่นอนแขวนตรงนั้นล่ะ
การย้ายช่อง
บอกว่าดูผิดสาขา ต้องอยู่แถวสิบสาม แถวสิบสามช่องสิบสอง เจอแล้ว
นี่หนึ่งอัน
โอ้
อัน
ไปกันต่อ
Get up.
เย้ได้ครบแล้ว ไม่มีแรงเพราะว่าหิวมาก โอ้ มีสีแดงด้วย
มา มาตัวหนูนะ
ป้าดูอะไรอีกอะ
อยากดูนี่คืออะไรอ่ะ
บ้าป๊าป๊าแล้วดูท่าเดินค่ะ แล้วก็หิวไม่ไหวแล้วโซน outdoor ทำใหม่ เก๋มากเลย มีไว้ข้างบ้านก็ดีเป็นแบบแผ่นใหญ่ด้วย แต่ว่าตัวมุมนี้คือโซจึงอุ้ยอันนี้เหมาะกับการปิกนิกหน้าบ้านมาก โอ้ โอเค มาเข้ามาแล้ว
น้องกัดมาแล้วมาโอ้ได้ถึงแล้ว
โอ้โห ยุงไม่กัดเราแน่เลยราคาดีมาก 6,590 เอง คู่กับเก้าอี้อันนี้แล้วก็ซื้อเบาะเพิ่มเก้าอี้พันแปดทำโซนให้เด็กนั่งข้างล่างใหม่ด้วยแล้วตรงนี้ไม่มีของเล่นมีแค่เซตจาน อันนี้ที่บ้านหนูมีแล้ว ตามป๊าป๊าไหม go นี่เป็นกระดานไม้เอาไว้ระบายสี ด้านนี้ใช้สีชอล์กวาดได้เลยแล้วก็ลบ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  ส่วนด้านนี้แขวนกับกระดาษอีกทีนึงต้องซื้อกระดาษแยกแล้วก็ระบายสีเสร็จก็ดึงออกเลย มีคนแอบระบายไว้ด้วย ราคายังคงเท่าเดิมนะคะ 790 นี้เพิ่มเท่าไหร่ 159 บาท หยิบอันนี้หนึ่งแล้วก็หยิบอันนี้หนึ่ง get one and this one โอเค
นี่เลย
เรียบร้อย อันนี้ลดราคาอยู่จาก 990เหลือ 490 บาทอู้ต้นคริสต์มาสสวยจัง
มีมือด้วย
ไหน จะหลับแล้ว
อ่องกัน
Letter to Santa
Mail Mail to Santa อ๋อ letter เหรอ
อู้
letter letter จด
ใช่ มีจดหมายข้างในด้วย ไปซื้อไอติมโคนกัน
เย้ And there.
โอเค โอเค put it put coin the machine โอเค it hold โอเค Hey
Head.
โว้วขึ้นไปแล้ว มายังมายัง มาแล้ว
ขอบคุณ
เย้
Heart
Another one
heart
ว้าว
Hey, look at me.
Yeah the same same
This is mommy.
For mommy
ค่ะ
อ๋อขึ้นไปสาม
กินให้หมดเลยเทคือเทขึ้นอย่างนี้ เทขึ้นอ่ำแล้วก็กัด